พี่ครับ อ่ะโอเคพร้อมกันยังอ่ะ
ไม่พร้อมจ้ะ
โอเคค่ะ พี่คะ ในฐานะที่เป็นรองหัวหน้าพรรคแล้วก็ผลการเลือกตั้งนี่เราจะต้องปรับยุทธศาสตร์ยังไงกับพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปเพราะว่ามันจะต้องมีเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรแล้วก็สงขลาอีกค่ะ
ครับผมก็คิดว่าก่อนอื่นนี่ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่ได้ ลงคะแนน ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ทุกคะแนนนะครับ แม้ว่าเสียงจะไม่มากพอที่จะเป็นผู้ชนะการเลือกตั้งแต่ทุกเสียงของพี่น้องก็ได้บ่งบอกถึงความไว้วางใจที่มีต่อพรรคประชาธิปัตย์ที่คะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิม ครั้งที่คุณเทพไทยเสนพงศ์ได้เป็นผู้แทนเนี่ยเราได้คะแนนประมาณสัก สามหมื่น กว่าๆนะครับ
สามหมื่นห้า
รอบนี้เราได้ สี่หมื่น กว่าก็ถือว่ามีเสียงเพิ่มขึ้นแต่ว่าในขณะที่ พรรค อีกพรรคหนึ่งเขาก็มีคะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิม ซึ่งมันอาจจะมีตัวแปรหลายตัวที่พรรคการเมืองที่เคยเป็นคะแนนของบางพรรคเนี่ยอาจจะมีการสวิงได้อันนี้เราต้องเคารพการตัดสินใจ แล้วก็เราต้องมาประเมิน สถานการณ์ทั้งหมดผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะ บ่งบอก แล้วก็มันจะให้เราเตรียมตัว ว่าถ้าจะมีการเลือกตั้งอีกสองปีข้างหน้าเนี่ย เราจะกำหนด ยุทธศาสตร์อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในพรรคเองก็ต้องมีการพูดคุยกันว่าจุดอ่อนจุดแข็ง ในพื้นที่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่ารอบนี้เนี่ยแม้จะไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรแต่ว่าอย่างน้อยมันบ่งบอกให้เราต้องทำการบ้านข้อใหญ่ ในอีกสองปีข้างหน้า นะครับว่าเราจะทำอย่างไรถ้ามีการเลือกตั้งซึ่งไม่เกินสองปีแน่นอนนะครับ ที่ที่จะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับ
อย่างเลือกตั้งซ่อมชุมพรกับสงขลานี่ได้มีการพูดคุยกันยังคะในเรื่อง
ยังครับเพราะว่าต้องรอความชัดเจนจากกกต.นะครับว่าเสียก่อนจากศาลรัฐธรรมนูญเสียก่อนแต่ว่าการเมืองเนี่ยต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะไปบอกว่าค่อยคิดถึงวันนั้นก็คงจะลำบากเพราะว่าแต่อย่างน้อยที่สุดพรรคก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็ต้องมีการเตรียมตัว
ศาล
ว่าจะทำอย่างไร จะเดินไปข้างหน้าอย่างไร อะไรที่ยังขาดอยู่ก็ก็ไปเสริมจุดนั้นให้ให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นอะไรที่จุดไหนเป็นจุดอ่อน เราก็ประเมินกันแล้วก็ปิดจุดอ่อนของตัวเองก็เป็นการธรรมดานะครับของการแข่งขันที่มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน
อะไรคือจุดอ่อนของเราในครั้งนี้คะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้คะแนนเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วแต่ก็แพ้
เอ่อผมคิดว่าต้องผมไม่อยากจะด่วนสรุปอย่างนี้นะครับเพราะว่าคิดว่าต้องรอเอ่อทางพื้นที่ ให้ได้ข้อสรุปชัดเจนแต่ว่าภาพโดยรวมเนี่ยก็พอเห็นว่าว่ามันอาจจะมีอะไรบ้างเช่น เกี่ยวกับเรื่อง พื้นที่หรือว่าเรื่อง เรียกว่า ข้อจำกัดของเวลา ในการที่จะลงไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน เราอาจจะเห็นได้ว่าอย่างน้อยที่สุดเวทีปราศัยซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนจุดแข็งของเราว่าเราต้องปราศัยทุกหมู่บ้านทุกตำบลเนี่ยรอบนี้ข้อจำกัดเนี่ยเราทำได้น้อย เราปราศัยได้แค่ สองวันใหญ่ๆสี่อำเภออำเภอละสองวันอำเภอละสองเวทีวันละสองเวที สี่อำเภอเท่ากับว่าหนึ่งอำเภอเราปราศัยแค่อำเภอละหนึ่งครั้ง อันนี้ก็ถือว่าที่จริงการปราศัยเป็นจุดแข็งของประชาธิปัตย์แต่ว่าเราใช้จุดแข็งนี้น้อยไปนะครับ
มารยาททางการเมืองเราต้องกลับมาคุยกันไหมคะพี่เพราะว่ากลายเป็นว่าพื้นที่เดิมของพรรคเนี่ยเราถูกพรรคร่วมด้วยกันมามาตีกันแบบนี้อะค่ะ
ก็ก็ก็ ผมขออนุญาตไม่พูดประเด็นนี้ได้ไหมครับเพราะว่ามีการบอกไปแล้วว่าจะไม่ประชาธิปไตยกับมารยาทการเมืองนี่คนละเรื่องกัน
ใช่แต่ว่ามันจะลามไปถึงชุมพรแล้วก็สงขลาด้วยหรือว่าเรารับสภาพคะทั้งที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันนะคะ
ก็ก็ผมคิดว่า เอ่อ เรื่องเรื่องการแข่งขันกันก็เป็นเรื่องปกติในระบบประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เขาเขาบอกว่า เรื่องเรื่องมารยาทเนี่ยเข้าใจว่าในอดีตเคยเห็นบทเรียนเรื่องความแตกแยกของรัฐบาลผสมมาแล้ว นะครับว่า หากไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ควรนำเอาความ ความ ไม่ควรที่จะนำเอาประเด็นที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วม นะครับเพราะฉะนั้นก็การเลือกตั้งเนี่ยมันมินเม ที่จะเกิดกรณีกระทบกระทั่งกันแค่นั้นเองนะครับที่ในอดีตที่ผ่านมาเขาจึงละเว้นเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เมื่อทุกคนคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ควรละเว้นก็ก็ก็อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ความความเห็นของแต่ละพรรคนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ก็ต้องเคารพความเห็นของแต่ละพรรคครับ
ท่านคะใหม่